สีเปลี่ยนฮ้นดูสิโอ้สีเงาเด็ไกไอ้สีเนาะสีฝาสีเนาะีิบวนอวีแปดร้อย ก่ต้องไ้เซ็ควงการระบบมันอยู่อะไรก็ได้แม่องขัดลอันนี้อันนี้เสียงตัวที่เขาเห็นมาเนาะ <mm> ระเบอบมันมันจะเบาบางเสียงก็ตไปจะดัดกไหม่ด้ท่านอยู่ทีแสดงน่าจะเป็นการซ่อนเสียง พอประสมเสียงมี2เสียงมันประสมเสียงได้3เสียงตันี้

จะลำโพงเองอยู่อันนั้อยู่เนาะโอ้เสียบพร้อมเหมือนกันลำโพงเองกเองโอ้เปิดอล้วเปิดเปิดเปิดไปดเปิดเปิดไล่เปิดไล่เปิดประมาณบ่ายสองโอเปิดแห้งแหงเสียงเบากว่าจะมาหาเนาะเราะว่าจมาหามีต่เปิดประมบ่าย กมเดันัง่เมาแบบมันแรงบ่มันบม่ใาวไห่นะมันไม่ไ้ค่ายมันักคนอยู่เนาะก็เลยเช็กกับค่บอกมาเลย สีแดง